อันนี้เป็นพันธุ์สะระแหน่พื้นเมืองนะคะ เคยเจอครั้งแรกที่อเมริกา เขาจะใบบอบบางมากค่ะ แล้วก็ มีกลิ่นหอม จะมีกลิ่นหอม นิดๆอะค่ะ ที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยเขาโตเลยหัวเราอีก <laughs> ทีแรกก็ไม่รู้จักไปถามเจ้าของบ้านเขาว่านี่อะไร เก็บไปให้เขาดู เขาบอกสะระแหน่ บอกโอ๊ยทำไมมันมีดอกด้วย เห็นไหมคะ ดอกเขาน่ารักออก สีขาวนะคะ น่ารัก วันนี้ออกดอกเยอะมาก เขาต้องแก่ได้เต็มที่นะคะ เขาก็จะออกดอก เยอะ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม เห็นไหมคะ ดอกเขาก็จะน่ารักมาก เนี่ยค่ะ ถ้าสะระแหน่ที่เราซื้อตามท้องตลาดน่ะ เขาจะ เอามาปลูกเนี่ย เขาจะตายเร็วใบเขาจะหนา แต่อันนี้ใบบางนะคะ ใบบางแล้วก็ปลูกง่ายมาก ไม่ค่อยตายอะค่ะ ต้องคอยตัดแต่งเขา เขาก็จะออกดอกให้เรามากมาย เห็นไหมคะ เนี่ยซ่อนอยู่ใต้ใบก็มี อันนี้ขนาดเราเหวี่ยงเหวี่ยงทิ้งยังขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้โบราณก็บอกว่า เวลามีประจำเดือนเนี่ย ห้ามมาเก็บสะระแหน่ มันจะร้อนแล้วมันจะตาย แต่อันนี้ปลูกง่ายมาก จิ้มตรงไหนก็ขึ้นค่ะ ขึ้น แล้วก็เลี้ยงง่ายมาก ใบบาง กลิ่นค่อนข้างฉุนหน่อย กลิ่นค่อนข้างแรง ตายยาก ให้บางคนเขาบอกเขาไม่เอา ปลูกสะระแหน่บ้านปลูกไปเถอะค่ะ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย อันนี้ยิ่งปลูกยิ่งออกนะคะ เห็นไหมคะ ดอกเขาจะสวยมาก ดอกเล็กๆ เห็นไหมคะ เขาจะอยู่ใต้ใบ เวลาจะถ่ายรูปต้องเอาใบทิ้งบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะ อยากได้ความรู้อะไร ช่วย กดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe นะคะ จะได้ หามา ให้ดูอีกนะคะ ยังมีความรู้อีกมากมาย เดี๋ยวค่อยๆถ่ายทอดค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆลูกสาวกับอาจารย์ บอกเธอความรู้เยอะ เธอไม่ถ่ายทอด มันก็จะตายไปกับตัวเอง ดิฉันเคยทำ รวบรวมตำราอาหาร2เล่ม แล้วก็เขียนเคล็ดลับไว้ ใช้เวลา3ปี ก็กะว่าจะให้2เล่มเหมือนกัน ให้ลูกชายลูกสาวไว้เล่มหนึ่ง ลูกชายไว้เล่มหนึ่ง เผื่อดิฉันตาย แต่ก็ ให้ลูกชายไป ที่อเมริกาก็หายไป ของดิฉันอยู่ในบ้านแท้ๆ ก็ยังหายไป นะคะ ไม่เป็นไรหรอก เขาอยากได้ก็เอาไป ชาติที่แล้วเคยไปเอาของเขามา ถือว่าเราให้วิทยาทาน ก็เลยคิดมาทำ YouTube ค่ะ ถ้าเผื่อทุกคน เข้ามาติดตามและยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของดิฉัน ช่วยดิฉันบอกเลยนะคะ ว่าเคล็ดลับเนี่ยให้ ชนิดที่ หมดไส้หมดพุงแล้วก็เยอะมาก นะคะ เพราะถือว่าเป็นวิทยาทาน เป็นวิทยาทานนะคะ ความรู้นี่ให้ไปเถอะค่ะ ชาติหน้าเราจะได้ฉลาดแล้วมีความรู้มากๆ มีสติปัญญา แล้วเราก็อย่าอิจฉาริษยาใคร อย่าส่อเสียด อย่ากระแนะกระแหน ชาติหน้าเราจะได้เกิดสวยๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดอกเขา น่ารักมาก กระตุ๋มกระติ๋ม ดอกเขาน่ารักมาก เห็นไหมคะ คือสะระแหน่บ้านนะคะ สังเกตใบเขาจะบางมากค่ะ ถ้าเผื่อเป็นสะระแหน่ที่ซื้อตามตลาดเนี่ย ใบจะหนา แล้วก็เลี้ยงยาก แล้วกลิ่นไม่แรงเท่าอันนี้ อันนี้กลิ่นจะแรงมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ